เป็นประเด็นที่จะมาพูดถึงยุทธการที่เรียกว่ายุทธบดินทร์ของทางกองทัพไทยว่าทำไมถึงได้ซุ่มเงียบมากเหลือเกินเหมือนกับดำน้ำอยู่ในทะเลลึกอะไม่มีใครรู้อะไรเลย พอทันทีที่บอกว่าเปิดปฏิบัติการทันทีที่เขมรเนี่ยมันพลาดลั่นกระสุนปืนมานัดแรก และแถมยังยิงประชาชนผู้บริสุทธิ์เข้ามาในเขตไทยแล้วเป็นความชอบธรรมที่เราจะโผล่น้ำขึ้นไป แล้วก็ฟาดจัดการเขมรซะอยู่หมัดยึดเอาผืนแผ่นดินที่เขมรนั้นเคยเข้ามาอยู่ในหลายๆจุดนับเป็น10 ปี สร้างฐานถาวรเลย มีธงบางจุดชักธงเขมรขึ้นสู่ยอดเสาอีกต่างหาก ซึ่งเราก็ทำได้แค่ประท้วงประท้วงประท้วงและก็ประท้วงนับเป็น 500-600 ครั้ง ไม่มีมรรคไม่มีผลจนที่สุด เราโผล่ขึ้นมาทีเดียว จัดหนักเลยยึดคืนทั้งหมด ปักธงชาติไทยไว้บนยอดเสา อย่างน้อยที่สุดก็ใน 11 พื้นที่ไม่ยักกะรู้ว่ามันเอาไปตั้ง 11 จุดแล้ว นับเป็น 10 ปี วันนี้เราก็จะมาคุยกับฝ่ายยุทธการของผู้ที่เคยอยู่ในกองทัพ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นนายทหารตัวจริงรักผืนแผ่นดินไทย รักคนไทยรักประชาชนคนไทย ผู้ซึ่งไม่เคยอนุญาตให้บ่อนของเขมรเนี่ยตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ในสมัยที่ท่านมีอำนาจอยู่เลย แต่ว่าหลังจากนั้นนี่บ่อนก็มาผุดขึ้นมาไม่รู้ละสมัยใคร แต่สมัยของท่าน พลโทกนกเนตระคเวสนะนั้นไม่เคยอนุญาตให้มีบ่อน บ่อนทั้งหมดนั้นมาเกิดขึ้นหลังจากท่านเกษียณไปแล้ว นี่คือนายทหารตัวจริงของแผ่นดินไทย ขอต้อนรับท่านพลโทกนกเนตระคเวสนะ อดีตผบ.กองกำลังสุรนารี และอดีตรองแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ให้เกียรติกับทาง Zaabnews ของเรามาสนทนากันสดๆ ขอเรียนเชิญท่านเข้าสู่สตูดิโอ สวัสดีครับท่านแม่ทัพกนกครับ
สวัสดีครับคุณพัชระ
โหงานนี้คนไทยได้รู้ความจริงสักทีหนึ่งหลังจากที่มีการปกปิดหรือซ่อนเร้นหรือพูดลับๆล่อๆมาโดยตลอดนับเป็น10 ปี อันนี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เดี๋ยวรายละเอียดเราก็มาว่ากันว่าทำไมหมกกันได้เป็น10 ปีนะครับ อาจจะไม่มีจังหวะ อาจจะถูกมัดมือมัดเท้าอยู่ตอนนั้นทหาร แต่พอเปิดปฏิบัติการปุ๊บนี่เอาคืนตามแผนที่1 ต่อ 50,000 ทันที ไม่เอาด้วยแล้วไม่เอาแน่นอนแผนที่1 ต่อ 200,000 นะครับ ถามนิดนึงครับท่านกนกครับว่าทหารเนี่ยกับแผนที่1
ครับ
ต่อ 50,000 เนี่ยมันอยู่ในใจของทหารหารมาอยู่แล้วตลอดกาลเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่า1 ต่อ 200,000 เหมือนที่ฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายนู้นฝ่ายนี้เขาพยายามจะพาไปใช่ไหมครับ
แผนที่ปฏิบัติการคือแผนที่1:50,000กับแผนที่1:250,000ซึ่งใน2แผนที่นี้ใน2แผนที่นี้ครับแล้วแต่ว่าวิธีนำมาใช้ในการวางแผนหรือในการปฏิบัติการมันอยู่ที่โอกาสที่จะใช้โดยเฉพาะไอ้ทางอากาศถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์เป็นอะไรก็จะใช้1:250,000ครับแต่1:200,000ไม่มีครับไม่มีการใช้ของเราเพราะว่ามันเป็นแผนที่ที่มันไม่ถูกต้องกับภูมิประเทศจริง ดูแล้วมันใช้ไม่ได้หรอกครับผมจะใช้คำพูดว่าเป็นแผนที่เก๊
อืม อ่า เป็นแผนที่เก๊เลยเพราะว่าผมเข้าไปค้นดูในอะไรต่างๆแล้วปรากฏว่าเป็นแผนที่ที่ฝรั่งเศสคนหนึ่งไปทำมาก่อนที่จะมีข้อตกลงแล้วเราก็ไม่ยอมรับกันเลยไปแอบทำก่อนที่เราจะทำสนธิสัญญากันด้วยซ้ำไปสมัยนู้นสมัยโบราณโบราณมาแล้วใช่ไหมครับท่านกนก
ครับ ปี1908ครับ1908ที่เขาทำขึ้นมานะครับทำตามสนธิสัญญา1904กับ1907แผนที่ออกมา1908
อืม อืมฮึครับ แต่มีคนแอบแฉว่ามันแอบไปทำก่อนที่จะมีข้อตกลงด้วยซ้ำไปนะฮะอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปค้นหาประวัติศาสตร์แล้วก็ไปยืนยันกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าเอากลับมาตรงนี้
ครับ ครับ
ทหารกองทัพเนี่ยเขาถามตรงๆว่า ยุทธการยุทธบดินทร์เนี่ย ต้องบอกท่านผู้ชมนะว่ายุทธบดินทร์เปิดตัวมาปุ๊บไม่มีใครรู้เรื่องเลยว่าทหารจะปฏิบัติการแบบนี้ผมคิดว่าเขมรก็คาดไม่ถึงนะครับถึงได้ซ่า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 ปืนกระสุนนัดแรกแตกออกมานี่โอ้โหเลยได้รู้ว่าทหารเอาตีคืนหมดพร้อมพลักเลยภายในเพียงแค่เวลา ไม่เรียกว่าท่านนับเป็นชั่วโมงได้เพียงในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเลยยึดกลับคืนมาได้ทั้งหมดจากที่เคยเสียไปทำไมซุ่มได้เงียบสักขนาดนี้ครับท่านกนกฮะ
เราทราบ ดีว่า สถานการณ์ในพื้นที่เป็นอย่างไร เราคอยแต่จังหวะ เวลา ที่จะมีโอกาสในการทำ เพื่อความชอบธรรม นะครับ ไม่งั้นเราจะถูกหาว่าเป็นประเทศใหญ่ไปรังแกประเทศเล็ก แต่เขมรเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ ใน MOU 43 ข้อ 5 ที่ว่าในพื้นที่ที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับ จะไม่ให้มีสิ่งปลูกสร้างอะไรแต่เขาก็ขยับ เข้ามาสร้างบ้านสร้างอะไรขึ้นมา เราประท้วงไปอันนี้ดูได้ว่าใน11พื้นที่เนี่ยเราเคยประท้วงไปกี่ครั้งดูได้นะครับแต่เขาก็ไม่เคยหยุด นะครับเพราะฉะนั้น MOU 43 เนี่ย มันไม่ได้เกิดผลดีกับประเทศไทยเลย นะครับนี่คือประการแรกประการที่2นะครับกฎการปะทะของเราที่บอกว่า ให้เขายิงมาก่อน นะครับ เขายิงปืนเล็กเราก็ยิงปืนเล็กเขายิงปืนใหญ่เราก็ยิงปืนใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเขาไม่ยิง เขาเดินเข้ามา เราก็ไม่ได้ยิงเขา นะครับเราได้แต่ ห้าม พูดแต่เขาไม่ทำเราก็ต้องวางกำลังที่จะป้องกันไม่ให้เขาลุกล้ำเข้ามานะครับนี่สิ่ง คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันผ่านมามันก็ ค่อยๆทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยสมัยผมอยู่มันก็แค่ปราสาท เขาพระวิหารกับภูมะเขือ พอปี54ก็มาต่ออยู่ที่ทางด้านของ ปราสาทตะควายปราสาทตะเงินทม นะครับแล้วก็ช่องอานม้านี่ก็จะมี ข่าวมาอยู่เรื่อยเขาค่อยๆขยับขยับขยับเข้ามาจนมาสร้างไอ้อนุสาวรีย์ตาอุม ที่อยู่ที่ ก็ตรงเขตแดนนั่นแหละครับก็สร้างอยู่ตรงนั้นเป็นเชิงสัญลักษณ์เขา ในหลายพื้นที่ที่เขาทำมาผมว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทหารได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่แต่เสียดาย เวลามันหมดก่อน นะครับเวลามันหมดก่อนมันก็เลย ยังเสร็จภารกิจไม่สมบูรณ์
โอ้ท่านผู้ชมฮะ แหม่ ถ้าถามไปเนี่ยมันจะเป็นการเปิดเผยความลับของกองทัพไทยเราไหมนะฮะ ท่านกนกตอบได้เท่าที่ตอบก็แล้วกันผมจะถามว่า
ครับ
เราเสียดายที่ว่าเนี้ย หมายความว่ามันยังไม่เรียบร้อย 100% ใช่ไหมตอนนี้เอาถามเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันจะได้ไม่ต้องให้มันชัดเจนเดี๋ยวศัตรูล่วงรู้มันเหลืออีกสักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็ นะครับ ก็ดูที่ปราสาทตะควายนะครับเห็นได้ชัดว่าปราสาทตะควายเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีเขมรที่เขาอยู่ในปราสาท
อ๋อ อ๋อ อา
นะ
ฮะ
ที่จริงแล้วการไปเจรจาที่มาเลเซียเนี่ย นะครับคนไปเจรจาภูมิธรรมเนี่ยต้องมีข้อมูลว่า ทหาร จะปฏิบัติงาน สำเร็จตามภารกิจ เมื่อไหร่ นะครับแล้วเอาข้อมูลเนี่ยไปเจรจาทำเขาให้หยุดยิงแต่เขาไม่ได้บอกหยุดยิงเมื่อไหร่ เราก็ต้องไปเจรจาต่อรองว่าเราจะหยุด วันไหนเวลาไหน แต่ไม่ใช่ไปหยุด2 ยาม ของวันที่28 24 นาฬิกา นะครับถ้าไปหยุด2 ยามมันทำให้ ภารกิจของเราที่วางไว้อะ มันต้องเร่งรีบ ในการที่จะทำให้จบตามเวลานั้น นะครับมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรครับ
อืมอืม เอ๊ ทำไมผมจึงได้ยิน คุณภูมิธรรม ให้สัมภาษณ์ในภายหลังบอกว่า ก็คุยกับกองทัพตลอดแล้วก็ถือเงื่อนไขกองทัพไป6ข้อไปพูดที่ประชุมเขาก็ฟังกันหมดอะไรต่างๆเหล่านี้ อาจจะไม่หมดเกลี้ยงเลยเสียทีเดียวสิถ้าอย่างนั้น
เวลาหยุดยิงครับเป็นเวลาสำคัญ
เป็นเวลาสำคัญอืม
นะครับ เป็นเวลาสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะ มาบอกว่า จะเสร็จเร็ว มันต้องเผื่อเวลาออกไป นะครับเพราะว่าการรบกันมันไม่ใช่ของง่ายๆเพราะมันใช้ยุทธวิธีกันในหลายรูปแบบแล้ว กำลังของเขาเนี่ยที่เขามารบกันในวันที่28นั้น มันก็เป็นกำลังพลที่มีประสิทธิภาพที่สุดของกัมพูชาเขา คือหน่วย BHQ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นงานที่ยากและลำบาก
เวลา 24.00 น.ของคืนวันที่ 28 ที่บอกว่าให้มีการหยุดยิงนั้น เท่าที่ผมสดับตับฟังข่าวมาทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นฝ่ายเขมรเป็นคนเสนอ ก็ทางฝ่ายฮุนมาเน็ตเป็นคนเสนอ ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ เพราะมันจะเข้าล็อกเขา ในเรื่องให้ดูว่าเขาเตรียมกำลังที่แข็งแรงที่สุด มาเก็บไว้ที่ตะควาย ใช่ไหมครับกำลัง ส่วนเนี้ยผมได้ข่าวมาเข้ามาตั้งแต่เดือนมิถุนายน แล้วก็ยังไม่มีการใช้เข้ามาในพื้นที่ของช่องบกเนี่ยได้ข่าวมาแล้ว
โอ้
นะครับก็คิดดูว่าเขาเก็บไว้จนเขาให้กำลังประจำถิ่นเนี่ย รบกับทหารไทย นะครับ จนทหารไทยเนี่ยก็4วันนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะครับ จนถึงวันที่5ก็ถึงใช้กำลังที่เขาแข็งแกร่งที่สุดเนี่ย ทำการรบกับเรา
นี่แสดงว่า เป็นเหลี่ยม เอาละมันต้องมีเหลี่ยมแล้วเป็นหมากเขา
เป็นหมาก เป็นหมากเดินหมากเดินของเขา เดินตามหมากตลอด
อืม
แม้กระทั่งเห็นไหมนะครับว่า
ฮะ
เรื่องการเอาทูตเอาอะไรมาต่างประเทศมาเนี่ยเขาก็เอามาก่อน ผมบอกว่า ไอ้สิ่งที่เขาละเมิด ของการหยุดยิงเนี่ย ทำไมไม่ มาเลเซียทำไมมันเงียบจังเลย ได้ยินข่าวไหมครับว่า ผู้ละเมิดมาเลเซียทำอะไร หรือเฉยๆทั้งๆที่เป็นประธานการประชุม
อ่า
คุณจะต้องมีบทบาทบ้างสินะ
อ่า อ่า
คุณประณามไหมล่ะเขมร
อ่า
นะ หยุดยิงแล้วยังไม่หยุด เพราะเรามีหลักฐานตัวเนี้ยไทยเนี่ย เอาไป ยื่นให้กับมาเลเซียหรือยัง
ครับ
ให้เขาเห็นหรือยัง มันต้องทำงานตลอดนะครับงานที่ทำมาไหนที่จะเป็น คุณให้กับประเทศชาติ ให้กับแผ่นดินของเราเนี่ยเราต้องทำในความชอบธรรมเราถูกรังแกยังไงเราก็บอกเราบอกเรื่องจริง เราไม่ได้บอกเรื่องเท็จเหมือนกับกัมพูชาเนี่ยเขามานั่งพูดอยู่ทุกวันทุกเช้าเขาพูดมากกว่าเรา
ครับ
คนก็ไปฟังเขาก็ไปเชื่อเขาก่อน
เดี๋ยวเรื่องทูตเนี่ย
ไอเราจะมาบอก ฮะ
เรื่องทูตเนี่ยเดี๋ยวผมมีประเด็นที่จะลงลึกเพิ่มเติมกับท่านกนกด้วยนะครับว่าเดี๋ยวกระทรวงต่างประเทศของเราเนี่ยตอนนี้เขาตื่นหรือยังยังไม่ตื่นอาจจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะ support ในฝ่ายของกองทัพแต่ว่าไอ้ตอนที่เขมรเสนอหยุดยิง ในคืนวันที่ 28 เวลา 24.00 น.เนี่ย
ครับ
ปกติเนี่ยฝ่ายเจรจาฝ่ายการเมืองต้องโทรมาถามกองทัพก่อนไหม ว่า 24 น.นี่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยไหม
มันต้องมีข้อมูลก่อนที่จะไปแล้วนะครับ มันต้องมีข้อมูลก่อนแล้วเพราะว่า สถานการณ์การรบเนี่ยทหารเขาคุมอยู่เขาดูแลอยู่เขาสามารถที่จะบอกได้ว่า เขาจะใช้เวลาอีกกี่ชั่วโมง อย่างน้อยกี่ชั่วโมงคำว่าอย่างน้อยก็คือว่าน้อยกว่านั้นแล้ว มันจะไม่สำเร็จ
อืม
สามารถที่จะเพิ่มได้ ส่วนมากก็จะบอกแล้วฝ่ายการเมืองที่ไปเจรจาก็เอาไปเจรจา
อืม อืม
ว่าแต่เขาบอก24 นาฬิกาของวันที่28เราก็บอก24 นาฬิกาของ29ได้ไหมเนี่ยมันก็หยุดยิงเหมือนกันนะครับเพียงแต่ต่างกันวันและเวลา
อา อา
นะครับ
อา อา ครับครับ กลับไปตรงประเด็นเรื่องซุ่มเงียบนิดนึงก็เรียกได้ว่า ทางเขมรมันก็ซุ่มเงียบถ้าฟังตามที่ท่านกนกพูดเนี่ยก็คือว่า มันก็จัดไอ้ BHQ เนี่ยเข้ามา support ตรงตาควายและในที่จริงเนี่ยเขมรเนี่ย support มาตลอดใน ทุกจุดที่มันยึดเอาไว้เนี่ยจนกระทั่งเรายึดคืนมา 11 จุดเนี่ยแล้วมาตั้งฐานตั้งบังเกอร์ตั้งอะไรเนี่ยดูเหมือนเป็นของมันไปแล้วแล้วยังแถมตั้งกองพลน้อยสนับสนุนอีก2กองพลนี่เราก็เห็นมาโดยตลอดว่าอันนี้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเปิดปฏิบัติการตอบโต้ได้อย่างทันทีแล้วยึดพื้นที่คืนกลับมาได้เนี่ยแสดงว่าเราก็ซุ่มอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับท่านกนกไทยเอง
ครับ อันนี้ก็คือว่าเราต้องเตรียมการเพื่อ ให้พร้อมในการปฏิบัติการรบทุกโอกาสที่มีเพราะเราไม่รู้จะมีโอกาสเมื่อไหร่เหมือนกระทั่งในตอนนี้แหละครับ เราอย่าไปมั่นใจนะว่า เขมรจะไม่ก่อเรื่องนะผมบอกแล้วว่า อย่าไว้วางใจและอย่าประมาท ให้ดูเลยว่าเขามีการเพิ่มเติมกำลังมาหรือไม่มีจุดไหนเรามีเครื่องมือในการที่จะค้นหาตัวนี้ข้อมูลตัวนี้ นั่นคือสิ่งบอกเหตุว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ไอ้ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่กำลังจะบอกท่านผู้ชมคงไม่ลงรายละเอียดไปมากกว่านี้แล้วนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไปพูดอะไรเยอะเกินไปแต่เอาบอกว่าก็แปลว่าทางไทยเราก็พร้อมเหมือนกันเขมรซุ่มเราก็ซุ่มพร้อมเหมือนกันเอ๊ะมันก็เข้าเกณฑ์ที่เขามันมีคำอะไรฮะบอกว่าฝึกทหารพันวันไว้รบ1วันเนี่ยก็แบบนี้แหละใช่ไหมครับท่านกนกหรือยังไงมันมีคำที่มันคมกว่านั้นผมก็พูดไม่ถูก
พันวันก็คือว่าฝึกให้เชี่ยวชาญให้ชำนาญให้มีประสิทธิภาพมีขีดความสามารถในการรบแค่วันเดียว
อ่า ครับ
นะครับวันเดียวต้องพยายามทำให้จบ
อ่า นี่แหละท่านผู้ชมฝึกทหารพันวันเอาไว้รบวันเดียวนะฮะหรือเผลอๆนี่ยิ่งถ้าบอกฝึกพันวันเพื่อให้รบชั่วโมงเดียวเด็ดขาดเบ็ดเสร็จนี่เท่ากับว่านั่นแหละโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าสร้างความภาคภูมิใจเพื่อที่จะรักษาแผ่นดินเอาไว้จนได้ทีนี้เท่ากับว่าฝ่าย เขมรก็ไม่รู้เราเหมือนกัน ถึงได้เผลอทำปืนลั่นนี่มันซ่ามากเกินไปจนกระทั่งย่ามใจไหมท่านกนกคิดว่าเราคนนอกเรามองว่าเขมรเนี่ยย่ามใจนะคิดว่าตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วทหารไทยไม่ยิงแน่นอนมาเตะตะกร้อด้วยกันเป็น no man's land อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มั่นใจประมาณนั้นไหมฮะประมาณว่าเขมรย่ามใจเกินไปจึงได้เรียกได้ว่าพลาดไปได้ไหมครับ
พลาดในการที่จะเกิดเหตุการณ์24เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่พลาดหรอกครับเพราะเขาเป็นฝ่ายรุก
อ๋อมันตั้งใจเลย
ฮะเขาเป็นฝ่ายรุกแล้วก็ยังมีล่อนะครับเพราะดูว่าเช้า24เนี่ยเขามาล่ออยู่ที่หน้าปราสาทตะเมือนธมเอากำลังมาติดอาวุธมา มี RPG มา2กระบอกก็มาตะโกนบอกว่าให้ ไทยรื้อลวดหนามออกไป นะครับนี่คือการหลอกล่อเขาแล้วเขาก็ไปขึ้นทางปีกตะวันตก ปีกตะวันตกแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็มาเข้าตี ประมาณ 8:20 เพราะนั้นเวลาเราดูเวลาว่าจาก 7 โมงเศษเนี่ยไปถึง 8:20 เพราะฉะนั้นกำลังเนี่ยเขาต้องวางไว้แล้ว2จุดเขาวางจุดเดียวแล้วไปอ้อมขึ้นอีกจุดมันไม่ทันเพราะฉะนั้นเขาวางไว้แล้ว2ขึ้นไปเมื่อเขาพร้อมเขาก็ชาร์จเข้าเลย 8:20 เขาก็เข้าตีเสมือนถมและอีกส่วนหนึ่งเขาก็ไปขึ้นตะควายเขาก็ไปชาร์จขึ้นต่อนี่คือการปฏิบัติเขาหมายถึงว่าเขาวางแผนไปแล้วครับ
อ๋อ ขนาดวางแผนไว้นี่ยังเจอไทยนี่เอาคืนได้เกือบเกลี้ยงเลยยกเว้นไอ้ตรงตาควายเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นไอ้
ครับ
สิ่งที่เรียกว่าหมกกันไว้นานนับเป็น10 ปีเนี่ยนะครับก็ฝีมันแตกถึงคราวที่กองทัพไทยก็ได้โอกาสในการบ่งหนองออกมาสักทีท่านผู้ชมเพราะว่าเขมรนี่ซ่าจัดนะท่านผู้ชมซ่ามากถึงขนาดขั้นที่เรียกได้ว่าชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะฮะอย่างเช่นที่ช่องอานม้านี่ท่านผู้ชมดูภาพนี้ นี่คือ อนุสาวรีย์ตาอม
อืม
ที่ท่านกนกได้เอ่ยถึงเมื่อตะกี้นี้นะครับอยู่ช่องอานม้าของอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมดูปลายยอดเสาสินี่ธงเขมรชัดๆเลยนี่ผืนแผ่นดินอธิปไตยของไทยแท้ๆเราทหารเราก็ได้แต่กลืนเลือดนะครับยังไงฮะทนกันมาตลอดจนกระทั่งเมื่อได้จังหวะและความชอบธรรมอันเหมาะสมเราจึงปฏิบัติการนี้นะฮะเกิดขึ้นมาไอ้ตรงนี้เนี่ยนี่ก็คือผืนแผ่นดินอธิปไตยของไทยใช่ไหมครับท่านกนกฮะ
ครับ ครับ ที่ทราบมาก็ตรงนั้นเป็นเขตแดนพอดีครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ควรที่จะมาสร้างเพราะว่ามันคือ MOU 43 ข้อ 5เราก็ประท้วงไปแต่เขาก็ยังสร้างจนเสร็จแล้วครับเพราะว่าเขาไม่ยิงเราเขาสร้างอย่างเดียวเนี่ยครับ เมื่อเขาไม่ยิงเราก็ยิงไม่ได้เขาก็สร้างนี่คือวิธีการที่เขาใช้มาตลอดที่ช่องอานม้าเนี่ย ปัญหาอีกจุดหนึ่งก็คือว่า เขาเอาประชาชนขึ้นมาอยู่ประชาชนขึ้นมาอยู่หลังที่เขาทำมาค้าขายกันนะครับวันนี้ประชาชนอยู่ชุมชนมันก็ เจริญเติบโตขยายใหญ่ขึ้นเมื่อใหญ่ขึ้นมันก็ลุกล้ำเขตแดนกันเพราะว่าเราดูแต่เฉพาะตรงทางเข้านะครับตรงถนนที่จะเปิดการค้าขายในวันที่เปิดมีอะไร แต่พอมีชุมชนขึ้นมาอยู่เสร็จปั๊บเนี่ย กิจการต่างๆเนี่ย มันก็เพิ่มขึ้นการกินการอยู่การใช้น้ำการอะไร คนก็มีครอบครัวขยายขึ้นหรือไม่ก็ไปชักจูงหรือทหารมาจัดสรรแบ่งที่ขายให้กับพวกเขมรด้วยกันอีกนี่มันก็ทำให้ ไม่สามารถที่จะควบคุมประชาชนที่เขาเรียกว่าเป็นฝั่งของเขาได้เพราะว่าถ้าเผื่อว่า ในโอกาสต่อไป ถ้ามีการเปิดจุด ค้าขายกันอีกเนี่ยมันต้องมีกฎกติกา เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเช่นที่ด่านให้มีเฉพาะ การค้าขายมีตลาดเท่านั้นไม่เป็นที่อยู่อาศัย มันก็จะหมดปัญหาตัวนี้ไปเพราะฉะนั้นผมว่าบทเรียนที่ผ่านมาเนี่ย10 กว่าปีเนี่ยในแต่ละพื้นที่ในแต่อะไรเนี่ยเรามาเรียบเรียงแล้วก็มาวิเคราะห์ว่า เรื่องไหน ที่ทำให้มันมีการ ละเมิดอธิปไตยของเรา แล้วเราก็เอามาแก้ไขในงานที่ประชุมเนี่ยในเรื่องของ GBC ที่จะเกิดเนี่ย มันก็จะเกี่ยวกับในเรื่องทั่วๆไปยังไม่เกี่ยวกับเรื่องพรมแดน ผมว่ามันเขาคงจะพูดในเรื่องการเปิด จุดผ่านแดนค้าขายกันคงจะมีอยู่ข้อหนึ่งในนั้นเพราะนั้นก็เป็นโอกาสอันดีในการที่จะจัดระเบียบเข้าใหม่ซะว่าอันไหนยังไม่ชัดเจนก็ไม่ต้องเข้ามานะ อย่าเข้ามาแล้วก็ค้าขายกันก็มีเฉพาะค้าขาย แต่ไม่ใช่เป็นหมู่บ้านเป็นที่อยู่อาศัยแต่ถ้าเผื่อว่าเขาไม่เห็นด้วยเราก็ไม่เปิดมันก็จะมีมาตรการของเราอยู่ว่า เราไม่เปิดถ้าเผื่อไม่โอเค นะครับอย่างเงี้ยในแต่ละพื้น
ที่ช่องอานม้านี่ก็มีบ่อนใช่ไหมครับท่านกนกมีบ่อนใช่ไหมครับ
มีครับอยู่ข้างล่าง
เรื่องบ่อนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมต้องบอกนะครับว่าท่านกนกเนี่ยก็สมัยเป็นผบ.กองกำลังสุรนารีก็ไม่ได้อนุญาตให้ทำนะครับอย่างเช่นช่องบ่อนสายตะกูของอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์มาขอท่านกนกท่านกนกก็ไม่ให้จนท่านเกษียณไปแล้ว ก็ไม่รู้ยุคไหนที่อนุญาตให้สร้างขึ้นมาได้แต่ว่าที่ไม่ให้สร้างก็เพราะว่าหนึ่งก็คือคนไทยไปเล่นมันเอาเงินคนไทยท่านกนกไม่ให้สร้างและสองอีกประการหนึ่งก็คือจะมาตั้งอยู่ใน ผืนดินอธิปไตยของไทย1 ต่อ 50,000 ด้วยใช่ไหมครับท่านกนก
ครับเพราะว่าบางจุดเนี่ยเขตแดนมันไม่ชัดเจน แล้วเขาก็พยายามที่จะขยับการที่เขาขยับมาหาเราเนี่ยเขาก็จะได้พื้นที่ที่อยู่บนเขาเพิ่มขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นใช้ทุกวิธีทางในการที่จะขยับนะครับ
ถ้างั้นอย่างไอ้ที่มันชัดๆเลยอย่างบ่อนสายตะกูเนี่ยถ้าบอกว่าที่ตั้งเนี่ยอยู่ในอธิปไตย1 ต่อ 50,000 ชัดๆเลยเนี่ยมันเหมือนกับมีความพยายามจะเอาระเบิดลงไปอยู่ใช่ไหมฮะจะรื้อจะอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจหรือว่ามันนั่นมันลูกหลงเข้ามาโดนหลังคาบ่อนก็ไม่รู้
ไม่ฮะก็เขาก็เอาปืนใหญ่ไปตั้งเลยครับอย่างเหมือนช่องจอมเขาเอาปืนใหญ่มาตั้งแล้วก็มายิงมาใส่ บ้านเรือนเราสถานที่ราชการโรงพยาบาลเราก็ต้องยิงโต้ตอบไปทีแรกเขาก็ไม่ค่อยกล้ายิงแล้วครับ ผมบอกว่าแล้วจะปล่อยให้มันยิงได้ยังไงนี่มันอยู่อย่างนั้นเราก็ต้องยิงใส่ปืนใหญ่เราไม่ยิงใส่บ่อนเนี่ย จะช่วยไม่ได้ดิเขาเอาอยากเอาบ่อนมาเป็นโล่กำบังเขา มันก็เหมือนกับปราสาทตะควายเหมือนปราสาทตะควายเนี่ยที่เขาเข้าไปอยู่เนี่ย
อ๋อ อา อา
เห็นไหมล่ะว่า
อา
เขาเอากระสอบทรายมาทำเป็นที่มั่น
เป็นบังเกอร์เหรอเออเออ
นะครับนอกจากจะมี ตามช่องประตูช่องหน้าต่าง
อา
นะครับเขาเอามากั้นเป็นที่กำบังเขา เรายิงอาวุธปืนเล็กมันก็ไม่ค่อยจะถูกหรอกครับเราก็ไม่กล้าทิ้งระเบิดถ้าเราสามารถทำลายตรงนี้ไปหมดไปผมก็ว่าโอกาสที่เราจะได้ตรงนั้นคืนก็จะมีสูงกว่าแต่เราไม่กล้าทำ
ครับ
นะครับ
อะฮะครับ